สวัสดีค่ะไอติสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะวันนี้รู้สึกขอบคุณนะคะ ขอบคุณกล่องปันสุขนะคะ กล่องปันสุขจากแม่แคร์คนสวยนะคะ ที่มอบ ให้ครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษาอุ้ยดูน้องนะคะ น้องให้พี่อาร์มแกะก่อน แกะเลยพี่อาร์ม ไหนเปิดซิว่าข้างในมีอะไร
โอ้
อุ้ยดูนะคะ
ไม่นี่ด้วย
มีอะไรนะคะไหนน้องโอม
นี่
ที่เป่าลูกบอลนะคะ เอามาให้ดูหน่อยมีอะไรนะคะ กล่องปันสุข
อุ้ยตกเลย
นะคะที่เป่าลูกบอลนะคะ ที่เป่าลูกบอลให้น้องเมง มีอะไรไหนน้องอามเสื้อผ้า
เขาอะ
ไม่เอาบุญ
ชุดไว้ตัด ผ้าไว้ตัดให้ น้องช้างนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ แม่แคร์คนสวย มากๆเลยนะคะ มีอะไรบ้างน้องเอมมี่นมเม็ด ยกมาให้มีอะไรบ้างเอาออกมาให้ดู อุ้ยนะคะอุ้ยนมเม็ดของ
เป็นกระเป๋านะครับ
กระเป๋านะคะ อุ้ยย้อนแสง
กระเป๋านะครับ
อุ้ยดูน้องโอม <laughs> น้องโอม ย้อนแสงย้อนแสงหันมาทางนี้
ทำไงสะอาด
หันมาทางนี้น้องอามหันมาทางนี้
ลองใส่ดูนะครับ สวยมาก
ไหน
นี่นะครับ
โอ้ <laughs> โอ้ยน้องอาม ถูกใจเลยนะคะไหนน้องโอม โอ้ยนะโอ้ยได้สองกระเป๋าสองเลย
ไปเป่าย่อง
นี่ไหม
นี่ไปเป่าย่อง
ไปเป่าเป่าก่อนขับก่อนขับก่อน ขับก่อนชุดช่วยๆขับก่อนหนูใจก่อนเพื่อนเลยนะคะ
ครับผม
น้องโอม ไหนขอบคุณก่อนขับผมก่อน
ครับผมมาลูกครับผม
ให้ลูกบอลก็แน่แน่
ให้ลูกบอล
บอล
นี่นะคะ ลูกโบนไหนมีอะไรบ้าง
หนูจบเอง
น้องขยับไปนู่นระวังตกเนาะ
แม่หนูจบเอง
ไปที่นี่
เป่าเป่าลูกโป่งเป่าลูกบอลก่อน ไหนเอาออกมาดูมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง อู้เสื้อผ้านะคะ กล่องปันสุขจาก แม่เคคนสวยนะคะอุ้ยดูนะคะ ชอบมากถูกใจเด็กๆมากเลยนะคะ
หรือเปล่า
ถูกใจมากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณมากนะคะ
เราอยู่นี่
สวยงามมากเลยนะคะ เด็กๆชอบมากนะคะ ถูกใจเด็กๆมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอานมเม็ดไปให้ น้องวันดีนุ่มเมงป้าน้องอามเอานี้ไป ลองให้นุ่มเมงชิมดูนะคะ
เยอะเลยครับโอ้โห
เอาให้นุ่มเมงไปชิมดูนะคะ
เฮียโอ้เอมี่
แน่แน่เขาอุ้ม
ไป โอ้ยดูเด็กๆจ้องใหญ่เลยนะคะ
อม
เด็กๆจ้องใหญ่เลยนะคะ
นี่ครับ
แม่ครับมองคนหาคอมอง
อะไรกับพ่อโอมมาเลย
อุ้มเสีย
นมเม็ดนะคะ
อุ้ม
นี่ เดี๋ยวจะให้ชิมก่อนนะคะชิมก่อนว่าเด็กๆจะชอบ เด็กๆจะชอบหรือเปล่านะคะ เม่งน้อยขอบคุณก่อน นี่นะคะนมเม็ดจาก คุณแม่แคร์คนสวยเอามาให้ฝากหนูนะคะไหนน้องอามเอามาให้เด็กๆชิม เอามาให้น้องๆชิมดูซิว่าจะถูกใจหรือเปล่านะคะเอาไว้ล่อแบบกินยาวิตามินซีด้วยนะคะ ไหนไหนไหนน้องอามโชว์ก่อน
นี่นะครับ
นี่นะคะนมเม็ดนะคะนมเม็ดโอ้ยหนูเมงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันเป็นชิมคนแรกเลยนะครับ
หนูเมงชิมคนแรกก่อนถูกใจหรือเปล่านะคะถูกใจหรือเปล่าโอ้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 
มาพี่มาดิ
อ่ะพี่บันดีมานี่เลย
นะครับ
นี่
ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ อูอาปากโลนะคะโอ้ยดูนะคะ เมงน้อยนี่นะคะ กล่องปันสุขจากแม่แคนะคะจากแม่แคคนสวยมอบให้เด็กๆแล้วก็ ทั้งคนทั้งช้างเลยนะคะวันนี้ทั้งคนทั้งช้าง ก็จะ มอบให้ทั้งคนทั้งช้างนะคะวันนี้ มอบให้ทั้งคนทั้งช้างรู้สึกแม่ควาน กับครอบครัวก็รู้สึกขอบคุณนะคะเป็นอย่างมากเลยนะคะที่แม่แคร์คนสวยนะคะเมตตา ทั้งคนทั้งช้างนะคะกราบขอบพระคุณสาธุบุญมากๆเลยนะคะ ให้น้องกินอีกน้อง อามไหนหิวอีกหิวอีก หิวอีกหิวอีกเอานะคะนี่นะคะเอาดูแม่ลิลี่ <laughs> เอาดูพามือนะคะโอ้ยดูนะคะ <laughs> เอ้ยดีค่ะ เอา เอ้ยดู นี่อม นี่ อืม <laughs> อืม นี่ หมูดูมือโอ้ยมือไม่พอใจไม่ทันใจนะคะไม่ทันใจนะคะ ขอบคุณขอบโอ้ยนั่นบอกแล้วว่าอย่าลีลากับหนู
เอ้ไม่เอาไม่เอา
บอกแล้วว่าลีลาอย่าลีลาบอกแล้ว ดู
อุ้ย
น่าไปเสียจุ คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะให้เด็กๆกินอีกนะคะ เดี๋ยวจะ ให้กินเรื่อยๆนะคะกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะที่ ได้ เมตตานะคะกล่องปันสุขให้ครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะสาธุบุญนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ รวยแล้วรวยอีกนะคะสวัสดีค่ะ